มึงพี่น้องแจ็คไปได้หยังมาแม่จะได้หยังมาให้สั่งอะนะ
ได้กาแฟกระป๋อง
โอ้มันซื้อมาให้กำลังใจสร้างพี่น้อง
คนละกล่อง โอ้ยบ่ต้องไหว
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สร้างมันมาติดผ้าม่านให้เราเด้อครับ มาเต็มคันรถ อันนั้นมันหยังนั่นติดผ้าเจ้าแม่
อืมนี่บ้านโป่ง
อืมถึงว่าน้ำ
ตัวนี้นี่ใส่ตัวผ่านยาวนะครับ
สามคนพี่น้อง
แม่ค่ะมันงามมันกีบอ่าก็เป็นมันกีบสี
ตัวตัวนี้นะ
อืม
เทา
อืม ปรับมีเทา
สร้าง
เอาไอ้
เพิ่นเอาผ้านั้นห้องอย่างดีเลยพี่น้อง
ล่างตัวมือสีดำขึ้นมา
งานมันเลอะ
ลางมันเอาสีขาว
อันนี้คือ ล่างมันเนาะอันนี้เนาะ
ที่หอยเออ มันเอาสีขาว
อืม
เอากองคู่ขึ้นมานำกองเหลือง
ต้องเอาขาวนะเพราะว่าให้มันเข้ากับอันขอบหน้าต่างมันเป็นสีขาว
อืมมันก็งามอยู่เนาะถ้าเดือนหนึงเนาะแม่เนาะ
เกือบเดือน
สร้างกำลังติดให้เพิ่นปู
เยอะ มันในวันที่เท่าไหร่ที่เจ็ดที่แปด
ผ้าปูพื้นอย่างดีเลยเพิ่นยามมันเลอะ
อืม นี่เด้สีเทา
อืมอันแก้วมันเป็นสีใดเห็นไหม
เทา เทาเข้ม
เป็นสีใดเป็นสีเทาหมดเลยบ่
อืมสีเทาเทาเทาออกแก่ๆนะคะเพราะแม่นเทาอ่อนด้วยค่ะ
อืม เออ เออ
เทาออกแก่
เป็นหมู่ที่ ค่อยค่อยเฮ็ดไปมีเงินก็ค่อยเฮ็ดไปทีละบาท
สามโอ้
เอออมโพพี่น้อง ถ้าเดือนหนึ่งพอดีเลยพี่น้อง ตั้งแต่มือเพราะว่าเพิ่นมันต้องส่งทั่วประเทศเนาะแม่นบ่แม่
อืม
มันต้องสั่งต้องตัดนั่นไหน
แค่นี้แหละพี่น้อง แค่ติดแค่สองห้องติดห้องนี้กับห้องนั่นพี่น้อง
อันนี้นี่ร่วมกันเลยบ่ทั้งห้องนอนกับห้องอันโถงเนี่ยนะ
อันใดอันนี้กับตัวนี้เออ
ผ้านะ ใส่ใส่ผ้าห้องนอนเจ้าอันใด
พี่เด็ก
โอ้ต้องเป็นคนละสีโอ้อยู่ในนี่อีกต่างหาก
เลย สีชมพู
นี่กระเป๋า
อืมโอ้
สีชมพูด้วยค่ะ
เอาไว้เก่า
อืม
อืม มีสามบาท
เนี่ย เป็นเป็นกล้องเลยเขาเรียกกล้องของขวัญ <laughs> นี่เด้
นี่เลยนี่ ลูกค้า น่าจะเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อเขาเนี่ยสีชมพู
อืมม่านตาไก่รุ่น
อืมนั่นตะ ไคร้
F L Y U V พลังเราพี่น้อง
ซึ่งเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อได้
เออ
พอละติดอันนี้ได้แล้ว ว่าให้อันลองติดข้างนอกลองบนส่วนที่เหลือ
อืมแล้วเราก็ติดแล้วมันก่อนนะความงามความหยังเท่านั้นเขาจังคิดว่ารู้จักแล้วบ้านต่อไปก็ยังอันนั้นแม่นบ่ล่ะ
เอาล่างข้างนอกมาติดกัน
อืม
ตัวนี้หาเน้นงานในจักหน่อย
เออมันเป็นนั่นห้องโถงเนาะ ผู้สาวอยู่อยู่ทั้งรถพี่น้อง
ถ้ากันกินเขามาแล้ววันจ้า
แผนกสาว
ออกกินแล้วครับ ตัวนี้มันต้องเป็นสองตัวนี้กับตัวนี้
บ่ค่ะอันนี้อันเดียว
อืม
แล้วอีกอันนึงเนี่ย
บ่ฮู้แล้วขอสั่งอันเดียว
ตั้งอันเดียววะ
อืมมันเป็นม่านสองชั้น
<laughs> ค่อยติดไปก่อน
อ๋อมันสองชั้น
เออมันเป็นม่านสองชั้นมันก็สองล่างบ่แม่นติ
อืม อืมอันนี้ล่างมันเนาะ
อืมมันนี่ไงมันมีม่านโป่งด้วย
อืม ลองสั่นตีแม่
สองชั้น
มามา
อืม
เนี่ยม่านโป่ง
อืม
ใส่อันนี้แล้วก็ใส่อันนี้
เอาเดี๋ยวตามไปก่อนพี่น้อง
ขาผู้ปูนไปนึงอะเตะในรถอะเตะ รถสีขาวอ่ะขาโม่ปูนสีขาว
มันกำลังสิกรีดเบิ่งผ้าพี่น้อง ก็สิเป็นร่างมันเนาะค่ะยาวๆนะมันสิเป็นร่างแบบรูดปืดรูดปืด แบบรูดเอาพี่น้องค่ะ อืม แค่ซองห้องก็โอ้ยไม่กอดจะตายพี่น้องค่ะแพงคัก ถ้าติดเบิดบ้านพอดีบ่มีข้าวกิน กันกำลังวัดเด้อพี่น้อง
อืม เออ
พนักงานประมาณอยู่สามคน
อยากโฮมโปร อืม มีหมดวันไหนมาก อันนี้ก็ น่าจะแม่นแนวซุปหัวมันนะเนาะ แนวซุปหัวล่าวมันนะแม่พี่น้อง ล่างมันนะเนาะ
มาใส่กางเกงมาใส่กางเกง
กำลังใส่ วัดวัดน้ำอย่างดีเลยพี่น้องเพราะมันสิแม่นยำก่อนเนาะ
แม่น
เป็นเป็นล่างน้ำเลย
ต้องวัดก่อน
อืม
อย่าเข้าไปเฮ็ดมันมันนั่น
พี่น้องว่านะ ก่อนสิเจาะหูเจาะยางเพิ่นต้องใส่สติ๊กเกอร์ ติดไปก่อนให้ห้อง
สี่
กองฝุ่นกองหยังนี่เลยพี่น้องมาตรฐานนี่ดีวะนะ อันนั้นมันเป็นกาวติดซะก่อนหมดเลย
ปูนอ่ะมี
ให้ปูนมันลงมาในถุงมันนะแน่นอน แล้วมันก็ผู้อีกผู้หนึ่งก็เอานั่นเข้าไปใส่ อ่า เนี่ยอันนั้นสร้างอัน มาตรฐานนะ โอ้โห
คนมันไปหันมามันยากไปเป็นยังต้องระวัง
นับมันก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สร้างมันเด็ดแน่นอนเลยพี่น้อง เพิ่นนั่นวัด น้ำวัดยังอย่างดีก่อนสิเจาะตลาดนั่นบ่ วัดเห็นบ่
เอาไอ้ตัวนั้นมาสว่านมา
มาตรฐานเลย
สวัสดีค่ะหรือยัง
เริ่มติดแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะทำไง
เอาไอ้หัวยาวมา
บ่าวเพชรก็ดีใจอยู่พี่น้องเห็น
จ้า สวัสดีค่ะเลย
น้องม่อนกับน้องมาน่าก็
จ้า
ไปไหมน่ะไปไหมน่ะ
คอยเฮ็ดไปคอยเฮ็ดไปเดี๋ยวก็แล้วเนาะหมดเฮียนเนาะพี่น้องแต่มันแพงพี่น้อง
สองขวบครึ่งได้นี่
คอยติดไว้ทีละห้องนี่มันได้ติดห้องนอนนี่
ไปได้นอนร้านสี่เจ็ดเดือน
ห้องนอนกับห้องโถงนี่ก่อน
หัวตัวสั่นเอาไว้ใส่หัว
มีสองขวบครึ่ง
ส่วนห้องช่วงนั้นก็
ได้
ค่อยเป็นค่อยไปมีเงินเราจังค่อยติดไป
ไปไปไปมาพี่ไปนั่งพี่นั่งมานั่งมาแม่
เวลาเพิ่นเฮ็ดมาตรฐานนี่ดีมีแนวห้องอิหยังแบบบ่อยเลอะเฮาเลยมันเนาะ
ได้
มานาอย่าไปกวนใหญ่เด้อมานา <laughs> มันสะอ่อนเนียนใหญ่มากเพิ่นอยากเล่นน้ำเขาล่ะบ่ยังไงล่ะ เริ่มติดแล้วพี่น้อง
ใช้เวลาคือกัน
ว่าเวียดให้เบิ่งไปเทียละขั้นตอนเลย
เนี่ย ถ้าที่ทำเฮ็ดแล้ว
ว่าเพิ่นเฮ็ดดีพี่น้อง
ไว้
ใช่นะ
อ่าถามมาแล้วพี่น้องข้าวเดียว อันที่สี่ แนวเกี่ยว ล่างมันใส่แล้วเนาะ อ่าใส่แล้วพี่น้อง
เข้าตัวไหน เข้าตัวไหนเออ
แต่ละขั้น โอ้ยเฮ็ดยังไงล็อกปั๊บปั๊บเลย ต่างว่าต้องมีแต่ละเม็ดติดตัวตลอด
จะใส่ก้อน เฮ็ดงานถึงมีความว่องแววคล่องแคล่ว สิบสามสิบสี่สิบสาม สิบสามครึ่งแต่ตกอยู่แต่ละเมตรแต่ตกขึ้นทางนั้นนำเฮาก็สิบ่มี เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอาจจะได้แก่อยู่ตัวใดตัวหนึ่งเด้นี่
บัดเฮาสิถอดซักถอดหยังมันได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
หน้าสองมันเลยพี่น้อง เอาเวียดกับบ่มีความรู้เนี่ย
พอได้
ถอดซักแล้วก็ส่ง
ก็เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เอาเวียดก็เพิ่งติดครั้งแรกคือกัน
ได้
ค่ะแม่นอากาศมัน
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือง่ายให้เพิ่นเฮ็ดล่างเฮ็ดแนวใส่มันแล้วเอาเข้าไปนี่มันสิหนีบล็อกเข้ากันอัตโนมัติปั๊บๆเลยเห็นบ่
มันเย็น มันบ่เอา
เอ้ย
รูดไงรูดออกรูดเข่าดึงออกดึงเข่าไง
เออ บังคับด้วยเสียก <laughs> มันสะดวกสบายง่ายใกล้เฮา
เบิดเงินนำโฮมโปรนี่บ่แม่นน้อยนะเด้อ
อ๋อนั่นมัน
เพราะว่าเขารับประกันอยู่แล้ว
นั่นครับ
เปล่าใส่เลย
ใบเซ็ตที่บ่เคยเก็บเมียน
เออ ฮะ
แต่ว่ามันเป็นม่านตาไก่
แม่น
อืม สีขาวมันรักษาอย่างเลยสีขาว
เอาพี่น้องช่วงนี้เขากำลังร้อยเหล็กเข้ากันในผ้า
อยู่ใน
ผ้าขาวข้างในมันอยู่
ต้องมีอะไร
ส่วนว่าสิแล้วได้ใช้เวลาคือกันเด้อพี่น้อง
ม่านโปเขาเรียกม่านโปเขามัดหูไว้ได้เขามัดฝาไว้ได้
อืม เพราะว่าต้องเอาเหล็กเข้าไปห้อยในทั้งหัวมันทุกอันเลย เขาเรียกม่านหยังก็แม่
ม่านโป่ง
เออเอาให้ถูกเด้อ
เอ้ยแกง่ายอยู่ดอกขมังฉันจะหอยตามนั่นอยู่ซื่อแม่นบ่
<laughs> ม่านผม
ใช้มือมือกับตา
ต้องมีทำงาน
ห้อยแต่ละอันนี่เด้อพี่น้องเบิ่งล่ะ งานละเอียด อ้าวใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องอันนี้สั้นในก่อนเด้อพี่น้องอันนี้
เดี๋ยวสอดใต้
ชั้นใน
สอดใต้อันนั้นมัน
เออก็คือว่าชั้นข้างใน
เสื้อชั้นใน
ชั้นข้างใน
ใส่
เสื้อชั้นใน
มันข้างบน
อันบอกบอกแบบภาษาบ้านเฮานะ เอาพี่น้องบัดนี้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับบัดนี้ รอแต่วันนี้ใส่ผ้าข้างนอกกัน
เพิ่มจำน้ำร้อนจำมัน เป็นสีแข็ง
อืม
เริ่มเริ่มใส่ชั้นนอก
อืม
ใส่เข้าไปบาดเดียวมืดเลยพี่น้องจนได้เปิดไฟ ขนาดผมก็ติดบานเดียว
จะสิแล้ว
อ่า ดึงออกดึงเข้าพี่น้อง
อ่ะ ดูสีทันโอ้
โอ้ใส่เวลากันเลยพี่น้อง อ่าเพิ่นดึงออกสองชั้นเลย
มันเป็นเทาเลยพี่น้องนะเบิ่งในกล่องคือจะออกดำๆอันนี้มันเป็นเทา
เป็นน้องกล่องเป็นน้องกล่อง
อืมเป็นสีเทา
อืม
มันจะออกเทาดำตัวหน่อย
อืม
เทาแก่ว่าง่ายๆซะ
อืม อืม เบ้พี่น้องมันทดสอบมันทดสอบ
เดี๋ยวมันอยู่นอกใน
เออคักเถอะวะ
สวยไหมคะ
มันน่ะกัดสีมันกัดเป็นออกเทาๆเลยพี่น้องเทาดำ
เอ้า มันเทา มันไม่ได้ดำปานไหนมันไม่ได้ดำเลยมันเป็นเทาเบิ่งในกล่องคือ
เออ เออ
เอาแจ้งก่อน
ดำ
แมน
อืม เขาไปกัน
อืม
เพราะว่ามันต้องไปน้ำร้อนเพราะว่าเป็นเตา
โอ้เหลี่ยมบึบเลย ไอ้น้องเฮ็ดอันขาวๆข้างในกันน่ะ
ก่อนแม่ก่อนน้ำร้อนนั่น
ก็ลืม
เอ้ยแม่ล้างน้ำร้อน
เอาไปเฮ็ดก็บ่ค่อยเป็น
นั่น โอเคพี่น้อง เอาเหลือห้องนอนหนึ่งบัดนี้
มาล้างมือ
พี่น้อง ห้องหนึ่งเด้อบัดแต่ห้องหนึ่งมันจะติดง่ายก็ห้องอันนั้นอยู่
มันจะออกครีมมั้งนี่สี
ใส่มา
อืม
ครีมชมพู
ที่แล้วนะ
มันจะออกสีโอรสสีชมพูน่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
ตัวนี้พอแล้วกัน
แต่ว่ามันเป็นแต่ง่ายก็ห้องโถงเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่
มัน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 แบบว่ามันสอดเข้าไปเลยนะ
แต่กระแพงคือกันเด้อราคาก็สำคัญ
อืม บาทละห้าพันอันหน่อยๆนะ ห้องนี้ก็หมื่นห้าเฉพาะห้องนี้เนาะ
หมื่นอันก็หมื่นหก
เกือบหมื่นหก
มันหาพันกว่าบาท
เอาสิสิแล้วบานหนึ่งอะพี่น้องมาเลย
แล้วกัน
เฮ็ดง่ายก็ห้องโถงอยู่ <laughs> พอพอมีความรักเนาะ
เอาอีกขาหน้า
เริ่มงานต่อ เบิ่งพี่น้องแจ็คไปได้หยังมาแม่จะได้หยังมาให้สร้างกันนะ
ได้กาแฟกระป๋อง
โอ้มันซื้อมาให้กำลังใจสร้างพี่น้อง
คนละป๋อง โอ้ยบ่ต้องบ่ายหรอกค่ะ
บ่ต้องไหวบ่ต้องไหวคนกันเอง
อันนี้ขนมมานะ
เอาอันแม่แปลวคนน้อยจะมาพุ่นเป็นนั่นซอลอยอยู่นั่นปะนะ เอาพี่น้อง
ตัวนี้รูดไปทางคุณละเด้อ
ซื้อกาฟงกาแฟมาให้สร้างแล้วเพิ่นก็
เอาละ เอารถทั้งทีนะเขาก็ต้องล็อกทั้งนี้ไว้สั่น
ดึงๆแล้วบัดนี้ เอาพี่น้อง ใกล้แล้วอันที่สองอันที่สามตามมา เอาพี่น้อง เรียบร้อยที่แม่บัดเนี่ย
อืม
ยังแต่จัดพี่น้องแต่น้องม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเห็น
เดี๋ยวเพิ่นสิ เพิ่นสิเก็บงานอยู่
เออแต่
งามบ่สินี่
งามเจ้าต้องเอาเตียงเจ้าลงมาจักหน่อยเพื่อว่าเจ้าเหยาสุกไว้ในเตียงเจ้าจังว่านั้น
เออแม่นแม่น เตียงมันเจ็บ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะแม่เนาะ
จ้า
ป้าสวัสดีเดียวพี่น้องสองชั่วโมงผ่านไป
สองหรือสาม
เออ
จนบ่ายนะตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เออโอเคครับผม
สวัสดีค่ะ